ประตู รถหาอยู่ไหน นี่ อันนี้มันเป็นลานจอดรถด้วยเนี่ย ถนน
ว้า ไปขึ้นว่าลานจอดรถเจ้าป๊าดหลายแฮง เบิ่งรถ รถจักรป้าฮูอยู่พูกะไก่ป้าอยู่พูกะ
บอกน้องเนี่ยมันหยังน่ะ เป็นว่าลานจอดรถเนี่ยน่ะ
ป๊าด ขึ้นว่าลานจอดรถได้นี่
อันนี้คือระเบียบบนท้องถนนเนาะ
ป๊าด
รถหลาย
รถหลายแฮงว่ะ ฮู้มาเห็นประเทศไทยครั้งแรกฮู้รถหลายก็โดมมาจอด
คือว่าลานจอดรถ นี่แหละคือระเบียบบนท้องถนน คนไทยบ่ว่าจะอยู่บนท้องถนน หรือว่าจะอยู่ในห้าง หรือว่าจะอยู่สถานที่ใดก็แล้วแต่ อยู่ในกลุ่มคนหลาย คนไทยเขาจะต่อแถว แม้กระทั่งรถก็ต่อแถวเบิ่ง ว่าจะมีบ่รถต่อแถวเนี่ย
บ่ ตรงเลยเนาะ
นี่แหละคือมารยาทบนท้องถนน มารยาทได้เนี่ย ถ้าขี่รถไม่มีมารยาท คุณจะโดนเลยนะ
เป็นอะไร ตำรวจบ่
อ้าว สังเกตบ่ เมืองไทยรถหลายนับร้อย นับร้อยคัน บ่ได้มีเสียงแตรนะ คนไทยนี่เขาจะใช้แตรเฉพาะยามฉุกเฉิน จะไปใช้แตรเฉพาะยามฉุกเฉิน แล้วก็การวิ่งรถ เขาก็จะต่อแถวกัน เขาจะไม่ออกนอกเส้นขาว จะมีเส้นขาว เส้นจราจรอยู่
หรือว่าเขาเอิ้นว่าเลนเนาะ เลนมันนี่บ่
สิว่าเลน สิว่าเลนก็บ่แม่น ถ้าเลนนี่มันต้อง อันนี้เลนหนึ่ง อันนั้นเลนหนึ่งเนาะ
อ๋อ
มันคือเส้นจราจรอ่ะ มันคือเส้นจราจรคั่นแบบว่า
ถ้าเลนก็คือเป็นเส้นนี้แล้วก็ฝั่งนั้น
เลน เลนนั้น
อ๋อ
แม่น
คือว่าอันเส้นขาวๆ อันนี้มันเป็นอันเลนนะ
ก็ว่าเส้นจราจร เส้นแบ่ง เส้นแบ่ง เห็นไหม รถเขาจะอยู่ตามเส้นจราจรเห็นไหม ตรง ตรงเลยเนาะ
แม่นตรงแฮง ป๊าด ดูดู
ครับผม
โอ้โห พี่น้อง ป๊าด
นั่น รถพื้นดินก็มี รถลอยฟ้าก็มี
น่ะ อยู่พี้กะ อันหลังลุ่นๆ อยู่
มีแต่ฝั่งเดียวบ่าวน้อย
ครับผม
มีแต่ฝั่งเดียววะเนี่ย
ยังมีแต่ฝั่งเดียว คือรถนี่มันก็มีหลายฝั่งเลยไอ้โบ นี่ฝั่งนี้เบิ่งนี่ เบิ่ง
ป๊าด งามแฮง
งามบ่
ออนซอนทั้งออนซอนทั้งงามเลย ว่าเบิ่งทางหลังนี่มันเป็นตาอันเป็นสีแดงๆ งามงาม
เอิ้นหมู่เบิ่งก็แม่นน่ะหมู่
นี่นี่
หลายแฮง
คือหลายๆ คนอาจจะบ่เข้าใจนะ บางคนก็บ่เข้าใจเด้ บางคนก็จะคิดว่า เป็นหยังเขาคือแบบต่อแถว เป็นหยังคือเขาคืออันนี้เนาะ คือคนไทยนี่เขาจะเน้นเรื่องมารยาท เรื่องมารยาท เรื่องระเบียบวินัยเนาะ เป็นหลัก เป็นหลักอยู่แล้ว บ่ว่าจะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ เขาจะต่อแถว ขนาดบนท้องถนนเขายังต่อแถว คิดเอาว่าการที่ต่อแถวบนท้องถนนนี่มันยากลำบากนะ มันยากลำบากนะ ต่อแถวบนท้องถนนนี่คือยากสุดๆเลยนะ
แต่ว่าเขาก็เว้นระยะห่างเนาะระยะห่างเพื่อแบบ
ระยะห่างมันบ่ได้เว้น คือเส้นจราจรเขาตีไว้ให้ส่ำนั้นอยู่แล้ว เขาตีไว้แบบนั้นอยู่แล้ว เขาประมาณไว้แบบนั้นอยู่แล้วเนาะ มันบ่แม่นกัน เขาบ่แม่นว่าเขาเว้นระยะเด้ คือเขาตีเส้นจราจรให้รถเขาอยู่ประมาณนั้นอยู่แล้ว ถ้าไผที่สอบใบขับขี่จะฮู้ระเบียบวินัยบนท้องถนนดี นั่นแหละคือประเทศไทยเป็นหยังเขาถึงแบบเน้นเรื่องใบขับขี่ การที่ไปสอบใบขับขี่คืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
คือให้รู้ใช้ไฟจราจร ใช้ถนนนี่แหละ คือให้ฮู้วิธีการใช้ถนนนี่แหละ การสอบใบขับขี่ ถ้าผู้ใดบ่ฮู้นี่คือเฮานี่ อันนั้นคือหยัง ป้ายหยัง ไอ้นี่คือป้ายหยัง เฮาบ่ฮู้เด้ แต่ถ้าคนที่สอบใบขับขี่มาแล้วเขาจะรู้
ก็คืออัน ถ้าไปสอบใบขับขี่ ก็คือถ้าแบบไปบ่ถืกเลนหรือว่าบ่ถืกทางแบบนี้ก็คือบ่ได้ บ่ผ่าน
แม่นๆ
โอ้
ออนซอนแต่รถเนี่ยบ่ บ่ออนซอนตึก บ่ออนซอนทางลอยฟ้าเนี่ยบ่
ข้อยเยอะอัน <laughs> ข้อยเห็น ข้อยเยอะลองย่างเบิ่งอะ
เดี๋ยวลองย่างเบิ่ง
แม่น ย่างอันนี้นะ
สกายวอล์ก เปิดสกายวอล์ก
อันนี้นะบ่
เดี๋ยวอ้ายพาไปย่าง
ใจดีแท้บ่
เดี๋ยวอ้ายพาไปย่าง เจ้าฮู้บ่ เจ้าฮู้บ่ว่าประเทศไทยนี่ แตกต่างจากประเทศอื่นๆ จั่งใด ฮู้บ่
บ่
ประเทศไทยนี่เพิ่นติดแอร์ให้ท้องถนนเด้
ฮะ
ติดแอร์ให้ท้องถนน
ติดแอร์ท้องถนนนี่
แอร์ธรรมชาติ
แบบใด
เดี๋ยวต้นไม้เนี่ย
อ๋อ แบบ
ต้นไม้นี่เป็นแอร์ เป็นเครื่องระบายอากาศที่ดีที่สุดเลย
โอ้
สังเกตว่าเมืองไทยเขาจะปลูกต้นไม้ตามท้องถนน
อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าบ้านนอกเฮากรุงเนาะ
แม่น สังเกตว่าประเทศไทยเพิ่นจะปลูกต้นไม้ตามท้องถนน ถ้าเป็นบ้านอื่น ตัดทิ้ง ตัดไปทำเผาถ่าน ตัดไปทำฟืน แต่ประเทศไทยปลูกแอร์แม้กระทั่งบนท้องถนนแล้วก็บนตึก เพื่อจะให้ต้นไม้ช่วยขับถ่ายอากาศ
ข้อยก็ว่าอยู่ เขาคือเอากกไม้ขึ้นไปปลูกอยู่แต่เทิงฟ้าพู้น
นั่นแหละ คือเครื่องระบายอากาศชิ้นดีเลยนะ นี่แหละเฮ็ดให้ประเทศไทยอยู่ร่มรื่น เฮ็ดให้ประเทศไทยสดชื่นเย็นดี
ข้อยเห็นแต่ละตึกแล้วมีกกไม้อยู่เทิงพู้นว้า
ครับผม เขาเอาไปปลูกครับ นี่เห็นบ่เมืองไทย เห็นบ่ ตามท้องถนนนี่ เจ้าไปตัดไปอย่างนี้บ่ได้เด้ ของทรัพย์สินเพิ่นเด้เนี่ย ทรัพย์สินของเพิ่นเด้ ไปทำลายบ่ได้เด้
ตัดเนี่ย
ครับผม
ถ้าจะตัดต้องขออนุญาตนะ
ครับ
อ๋อ ถ้าแบบมันเตยลงมา หรือว่ามันอันนั้นลงมา
เตยลงมา จะมีเจ้าหน้าที่มาตัด คนธรรมดาตัดไม่ได้ ต่อให้ต้นไม้ต้นนี้ไปฟาดหลังคาเฮือน เจ้าก็ยังบ่มีปัญญาตัด เจ้าต้องไปแจ้งเขต แจ้งเจ้าหน้าที่
แจ้งของแต่ละเขตอันนี้บ่
แม่น แม่น
โอ้ ครับ
ยามดอกมันเกิดดอกสวยเลย
ครับผม
เออ เขาเอิ้นกกหยังนี่
ชมพูพันทิพย์
หลาย
ฮะ
ดอกชมพูพันทิพย์
อ๋อ ชมพูพันทิพย์
โอ้
อยากเห็นหยังอีกบ่วะนี่ ข้องใจหยังอีกบ่ อยากถามหยังอีกบ่ คาใจหยังอีกบ่ คันบ่คาใจแล้วอ้ายสิให้ปิดคลิป เดี๋ยวอ้ายสิพาไปเบิ่งสกายวอล์กที่บ่คือหมู่
อยู่ไส
สกายวอล์กที่ไม่ธรรมดา
โอ้ย อย่าเห็นเด้ <laughs> อยู่ซื่อเลย
ปิดคลิปนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้า
โอเค สำหรับคลิปนี้กะหมดไป
กระจ่างแล้ว ความสงสัย
ครับ
แม่น กระจ่างความสงสัยแล้วเนาะ อยู่นี่ สำหรับคลิปนี้กะไว้เท่านี้เนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ รถเมล์ไอ้โบ เฮ็ดเป็นคอนเทนต์ได้เด้นี่
โอ้ย
รถเมล์นี่นะ